ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งอีหยังอยู่บ้านหนูดีนี่เนาะค่ะพี่น้องปาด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 พี่น้องมาอันซ่อนแท้เนาะ แม่นพญาปวกจังไดมามาคักมาแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อเช้านี้แอดได้ถ่ายทำไปคลิปนึงเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่า ตอนแรกกลับมานี่ให้ว่าจังก็เก่าค่ะพี่น้องมาหลายก็เก่าพี่น้องเอ้ยจังไดก็สิถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วหนูดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โชคใหญ่มาเฮือนมาซ่านแท้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาบัดนี้ให้ว่าเป็นแม่นปวกบ่ได้นี่ค่ะพี่น้องปวกบ่เลยค่ะปวกแข็งๆปวกอีหลีอีหลอเลยค่ะพี่น้อง ได้แอดสิขยายกล้องให้เบิ่ง
สิไต่ขึ้นไปเทิงพู้น
หลายก็เก่าค่ะพี่น้องป้องไปหลายคักหลายเนี่ย เป็นสายอันนี้แอดสิจึงตรงนี้ก่อนนะคะพี่น้องแต่ว่ายาวประมาณสามเมตรได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่แต่เป็นแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ เป็นแบบนี้ยาวประมาณสามเมตรได้ค่ะพี่น้องค่ะ สามเมตรสามเมตรได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนบ้านเลขที่น้องหนูดีนั่นหนึ่ง สามหกหนึ่งหกสามก
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสามเด้อค่ะซึ่งตรงทะเบียนรถแอดมินเนาะค่ะแอดทะเบียนรถแอดมินน่ะหนึ่งหกสามเก้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งหกสามเก้าบ้านน้องหนูดีหนึ่งหกสามเด้อค่ะ อืมอืมซ่อนพี่น้องซ่อน
ขึ้นไต่อยู่ได้ไต่ไต่
แม่นเพิ่นให้มาให้โชคให้มานหรือจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาวิเคราะห์ซอยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันแนวบ่เคยเห็นก็ได้เห็นค่ะพี่น้องว่าแม่ยายนี่อยู่นี่มาหลายปีแล้วบ่เคยเห็นจักเทื่อก็ได้เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะบ่เคยเห็นก็ได้เห็น โอ้พี่น้องกึมกือนึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นพุ่นพุ่นยาวพุ่นน่ะ พุ่นล่ะพุ่นล่ะ โอ้คักแน่พี่น้องคักแน่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องค่ะ จังไดก็คลิปนี้เนาะค่ะก็ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ มีอิหยังดีๆเด็ดๆแอดก็สิฟ้าวถ่ายทอดสู่เบิ่งสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังไดก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้
กองทัพพญาปวกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เกิดอะไรขึ้น
เพิ่นสิหอบ บ่แม่นเพิ่นสิหอบรางวัลที่หนึ่งมาให้หนูดีบ่
จังหวะเกิดอะไรขึ้นที่บ้านน้องหนูดี
แหม่มพาโชค อืม
กองทัพพญาปวกนับล้านล้านตัวค่ะพี่น้องคะบ่แม่นล้าน้นะพี่น้องล้านล้านตัวค่ะ
โอ สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องเอ้ย
ค่ะพี่น้องคะเบิ่งดูคุณน่ะอุ้ยมาได้จังได
อยู่นี่บ่มีโพนนะคะอันนี้บ่แม่นโพนนั่นเองกองกองดินกองหินเสียวมาเฮ็ดเฮือนนั่นนี่พี่น้องค่ะกองหินเสียวมาเฮ็ดเฮือนค่ะบ่แม่นโพนปวกเด้อนี่พี่น้องค่ะ มาโดยที่ว่า มหัศจรรย์เนาะค่ะ ซึ่งตอนเช้าแอดได้ทายทำไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่าบ่หลายปานนี้พี่น้องค่ะ มาตอนแรกจังไดจังค่อย
มากรีดยางก็มา
เต็มพิกัดเลยบัดนี้พี่น้องค่ะ เต็มจักสิว่าจักโตดอกพี่น้องเอ้ย
เป็นล้านล้านหมื่นหมื่นล้านล้านตัวพุ่นละบ่แม่นล้านเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดูนะตอนเช้ามาหลายหลายก็แต่ตอนเช้าอีกพี่น้อง
อืม อืม
อยู่อันนั้นนะจะอันมองหันมอง
เอฟ ซี ค่ะ
เนาะ
ค่ะคุณน่ะเบิ่งดูพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งซอยกัน
ได้บ่นั่นน่ะ
หรือว่าเพิ่นสิเป็นร่างเอ่อเหตุการณ์ร่าง
พูดน่ะ
พี่แม่อยู่เทิง
มาบอกเหตุสิมีโชคมีลาภก้อนใหญ่บ่
โอ้ สิเป็นจังไดเนาะนี่พี่น้อง
พี่น้องเอฟ ซี ค่ะ
ฮะ
อยู่พี่ก็มี
โอ้เตลกอืมอืม
คุณน่ะมองน้ำแม่แม่ผู้แม่พ่อน
ค่ะ
อืม
โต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 โอ้ยเพิ่นมาให้โชคให้ลาภบ่
อืม
สะค่ะพี่น้องซึ่งคุณยายว่าอยู่มาจะว่าจักปีแล้วบ่เคยเห็นปวกมาหลายป่านนี้ว่าซั่นพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ค่ะคุณน่ะโอ้ยขน่อยคือสะอ่อนคักแท้ปวกนะเราสิมาให้โชคให้ลาภก้อนใหญ่บ่หึ
อาจารย์ไหนก็แบ่งปันมาทางทีมงานได้เด้อค่ะ ทางพรพารวย สุพารวยพรชาแนลแหม่มพาโชคเนาะค่ะ ปู่เอ้ย ปู่ศรีสุโธเด้
แม่
อถ้าสิเป็นรางวัลใหญ่อีหลีก็ให้แบ่ง
พ่อจ้าหนูส่งอีกแล้ว
แบ่งมาหามาฮอดเด้อเด้อ
หนูพ่อว่าหวนเข้ายังไอ้ที่ปวงอีกแล้ว
เออคุณก็แม่น มันเป็น
ค่ะพี่น้องค่ะ
หยังจักอย่างเนาะพ่อเนาะปาฏิหาริย์
หลายคักหลายแน่ เกิดอะไรขึ้น
เพียงไหนพ่อ พ่อแต่เกิดได้ใหญ่มากเคยเห็นจังซี่บ่พ่อแล้วพ่อปานฮะ
คุณนะพี่น้องค่ะหลายคักหลายแน่อีหลีเด้กองทัพ
แม่จ้านี่เลยหวดเข้ายัง
อื
ที่ในพ่อป่านนี้
ม อืมหนวดฤาษี
กองทัพปวก
อืม
พญาปวก
อยู่สุเทียอยู่บ่เป็นหยังมานั่งเฮ็ดเวียกที่เพิ่นบ่เห็นเป็นหยัง
อืม อืม
แปลกเลยเนาะก่อนเฮามาอยู่นี่หลายปีแล้วเนาะ
อืม มันสิเป็นร่างหยังนี่ร่างโชคดีหรือเป็นจังไดพี่น้องคะลองลองใส่วิจารณญาณซอยกันแล้วก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปเด้อค่ะ
ตาม
พี่น้องสำหรับสำหรับบ้านเลขที่เพิ่นกะหนึ่ง
หนึ่งหกสาม
หกสามเด้อค่ะ พี่น้อง
แม่ผาออกพี่ไต่ยอมๆอยู่ผาแม่
อืม
พี่น้องคะ
อยู่น่ะพุ่นแม่
อืม
เป็นร่างดีหรือว่าบ่
นั่งเต็มอยู่พุ่น
บ่ตายแล้วอยู่ทางนี้
ดีก็ให้คอมเมนต์แนะนำเอฟซีแอดมินมาใต้คลิปเด้
บ่เราบ่ได้ตายแม่เปิดผาขึ้น
ว่าเดี๋ยวไปละเอาดีละลูกมันคักแล้วอยู่นี่
อพี่น้องคะ เป็นลางดีหรือไม่ดีบอกเหตุร่างดีหรือบ่ดีก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปเด้อ
แม่แม่แม่เปิดผาขึ้นแม่เนี่ย เราเปิดขึ้นคักๆพุ่นแม่ไต่ทางแม่พุ่นน่ะ
อืม
แม่เราก็ออกเบิ่งคักๆ
ค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟซี ท่านใดที่มีความคิดเห็นจังใดก็
อืม อืม
คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปค่ะพี่น้องค่ะมาหาขบวนมหาปวก
อืม อืม
สิว่าปวกซื่อๆบ่ได้ค่ะพี่น้องขบวนเลยล่ะค่ะพี่น้องหลายโพดหลายๆเลยค่ะเว้าแอดเว้าจังใดก็บ่
ขบวนนะคะ
บ่คักซะ
บ่คักบ่สะใจเพราะว่ามันหลายค่ะพี่น้องค่ะโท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 
อืม
ยืมเฮาไว้น่าจะดีเลยเดี๋ยวจะสิมานั่งอยู่ตรงนี้ชอบดู
อันนี้สำ สำคัญนี่คือว่ามาเฮือนนี่แหละค่ะ พี่น้องมาหาเฮือนหาซ่านนี่แหละมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะ
แต่กำลังเหยียบเพิ่นแล้ว
มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำนี่นะพี่น้องเพิ่นบ่ไต่ซื่อเด้ตอนนี้เพิ่นนิ่งแล้วเนี่ยตอนนี้รู้สึกสิจำศีลแล้วมั้งเนี่ย
คือเพิ่นมาจำศีลมาเอาบุญนำแหม
แม่เหยียบแล้ว
หึ
แม่มเหยียบตายไปแล้วพุ่นทั้งหลัง
แม่นั่งแม่บอกเหยียบแล้ว
เอาโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆลืม พี่น้องเอ้ยเพียว่าป่านไข่มดแดงพี่น้องคะหลายค่ะ ถ้าเป็นไข่มดแดงกับไข่ฝาล่ะพี่น้อง
ไข่ผากเนาะ
ไข่ฝาไข่ผากบ่ โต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 
อืม อืม
สงสัยสงสัยน้องจะได้รางวัลใหญ่
อืม
สงสัยรางวัลใหญ่จะแตก
สาธุสาธุโอ้ยต้องไปจัดแล้วเนี่ยหนึ่งหกหนึ่งหกสาม
สาธุสาธุ
นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็น
มีแต่ไข่ตุ่ม
ไอ้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะพี่น้องค่ะนี่อยู่หอห้องเพิ่นเนาะค่ะ แล้วต่อมานี่ก็สิเป็นแม่นเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่นี่นี่ พญาปวกเนาะค่ะกองทัพพญาปวกเนาะค่ะพญาปวก
นั่นมีพญาอยู่ได้ออกจากหูเห็นบ่
อืม
นี่เห็นบ่หนูดีอยู่ในหูนี่ลูกเห็นบ่ปากที่ปากใหญ่ๆจะเป็นพญาบ่นี่
อืม อืม โอ้เสียงเพลงเขาเจ้าสิสกัดดาวรุ่งเด้อนี่ค่ะพี่น้องค่ะก็สิจึ้งให้บ่ได้โดน
มื้อเช้านี่บ่ได้หลายปานนี้เด้ตอนเฮาไปนะเนาะ
อยู่อันนี้ก็เทิงภูคือกันเนี่ย
ปานใดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเนื่องจากเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะค่ะพี่น้องบ้านเขาเจ้าเปิด
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้ามันสิมีบ่เนาะ
จ้ะ
อืม
มื้ออื่นมา
อืมอืมเพิ่นหาบ
เพราะว่ามันสิมี
สามตัวแข็งๆมาฝากมาตอนเนาะค่ะพี่น้อง เอาสามตัวเน้นๆมาฝากมาต้อนนะคะพี่น้องเด้
ฝนบ่ตกข้อยว่ามัน
อเกิดอะไรขึ้นเนาะค่ะที่บ้านน้องหนูดีเนาะค่ะพญาปวกมา
ก็ต้องมี
นี่ดิจากภูอัน
เนาะ
กินไข่เด้
อืม อืม
บ่
เนาะค่ะพี่น้องโอ้ยเขาเจ้าก็สิสกัดดาวรุ่งเพราะเขาเจ้าแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสกัดดาวรุ่งเขาเจ้าก็เปิดเพลงเนาะ
ถูกเลขหกตัวนี
เอออย่าเขามาเสียงโทรศัพท์ผู้ขาเด้อบ่อยากได้เด้อเสียงเพลง
้ พญาปวกเอ้ย
โอ้
ได้สิบสองล้านก็บ่ว่าหรอก
พี่น้องเอ้ย
สาธุยายเอ้ยสิบสองล้าน
นะเอ อ สาธุสาธุเนาะค่ะคันใดสิบสองล้านนี่ก็สิมาซอยสั่งหอสั่งห้องคือกันละปู่เอ้ยคันสิบสองล้านก็ได้ นะเออสุดยอดพี่น้องสุดยอดมันมันนิมิตหมายที่ดีหรือว่าจังใดก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะค่ะหนึ่ง
บ่แหน่มัน
หกสามเด้อพี่น้องค่ะ แล้วเมื่อเช้านี้น้องจุดธูปเนาะค่ะขนาดธูปไม่บ่เบิดเนาะค่ะยังเห็นเลข
บ่เคยมี เนาะ
ไอ้ สามห้าหกนะคะพี่น้องค่ะสามห้าหกแต่ว่าหกนี่ขนาดธูปบ่ใหม่ก็ยังเห็นเลยนะคะพี่น้องขึ้นออกมาเด่นเลยค่ะสามห้าหก
สามห้าหก
ก็ฝากต้อนไว้สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะมีสามห้าหกเนาะค่ะพี่น้อง สามห้าหกกับ หนึ่งหกสามนะคะพี่น้องสามห้าหกหนึ่งหกสามก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ เป็นกองเป็นกอง
อย่าว่าสุว่าฟ้าว่าแอดมินเป็นบ้าเด้อพี่น้องเด้อมาทายปวกให้เบิ่งมันเป็นหยังเนาะมันมันเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมันแปลกเด้อค่ะพี่น้อง
แปลกเนาะ หาได้จั่งใดเนาะ
ค่ะ
เกิดมามาอยู่นี่บ่แม่นน้อยปีเนาะ
ค่ะ
ทันได้มีเดะ
ค่ะ
เออ
ไม่ใช่ว่าเกิดมา
มีก็เป็นโพนปลวกเนาะ
ค่ะ
เอออันนี้บ่มีโพนเลยยาย
อืออันนี้บ่มีโพนมีหยังเกิดขึ้นได้งึ
ค่ะ
เออเงิดเงิดเงิดอันนี้ก็เงิดคือกันล่ะยาย
ดอยู่เดะ งึดบ่งึดจั่งใดล่ะมาอยู่นี่บ่แม่นน้อยปีเนาะ
อืม อืม ค่ะเทื่อแรกมันบ่นี่ยายแต่เกิดได้ไงมาเทื่อแรกที่เห็น
เออนี่แหละค่าเลข
ปกติสิอยู่น้ำดงน้ำป่า
เอออยู่ในโพนจั่งซั้นเห็นว่าซั้น
เนาะ แต่ในดงในป่าในป่าช้านี่เห็นแท้ๆพี่น้องค่ะอืม
ถ้าเราบ่ขุดก็บ่เห็นเด้อเนาะ
แม่นถ้า
อืม
เออ
บ่พูดมันก็บ่ออกมาให้เห็นได้ป
เออ
เออ
วกลูกอยู่ในโพน
แม่น
ยายอันนี้ออกมายางว่ามัน
อืม
เออ
หมูไข่มดแดงไหมพี่น้องเอ้ย
อืม
หลายคักหลายแน่
อืม โอ
ให้พี่พี่น้องนึกสภาพว่าถ้าไปแย่ไข่มดแดงมาอยู่ในกระตานะคะพี่น้องจังสั่นเลยค่ะ
้ อืม สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย
เอาทันได้มีจักเที่ยนี่ล่ะครั้งแรกเลยนี่
อืม อืม
อยู่นี่ก็บ่แม่นน้อยปีเนาะมาอยู่แต่กี้หม้องนี้มันก็เป็นอันไร่นาเนาะหม้องนี้
อืม อืม เอาพี่น้องค่ะ
ก็ถมเอาแต่นี้มานี่
นี่แหละค่ะพี่น้องคะแนวอันไหนเราบ่เคยเห็นก็ได้เห็นแนวบ่เคยพ้อก็ได้พ้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มันแปลกและมหัศจรรย์ที่สุดในโลกเลยค่ะพี่น้อง โอ้ค่ะ
จอมปลวกก็ไม่มีเนาะจอมปลวกก็ไม่มีแต่มีปลวกหน้าหน้าแปลกใจไหมคะ เอฟซี
น่าพิศวง
ค่ะ
เอาเป็นนิมิตดีนิมิตร้ายจังไดก็คอมเมนต์มา
จอมปลวกบ่มีแต่มีปลวก
ว่า
เว้าสู่กันฟังได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
บวกติน่ะ ที่
จ้ะ
ค่ะสำหรับ
แน่น่ะเขาจับทางนี่น่ะ
ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมบ้านเลขที่น้องหนูดีนะคะหนึ่งหกสามจุดธูปเมื่อเช้านี้ไหว้ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาสามห้าหกนะคะพี่น้องหกห้าสามเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งแม่ แม่แม่เป้งมัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดกะซีขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะ
โอ้เฮงกะสักกะสัง
โชคดีมีชัยเนาะค่ะโชคดีขอให้ดัง ขอให้ปัง ขอให้รวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะโชคดีมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เอาก่อนสิสวัสดีเราลืมสัมผัสสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
เงืดอยู่เลย